มัน อุ้ย มันใช้กับเรามันใช้ร้องเพลงใช่ไหม โอเคน่าจะใช่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไม่เป็นแต่ แล้ววันนี้เพิ่งบอกเฮียไปเองว่าถ้าเกิดว่าหนูมีไมค์อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย สรุปก็คือร้องเพลงทั้งวันแน่ๆแล้วเฮียซื้อนี้มาให้พอดีเลยเฮียเหมือนเฮียรู้เลยอ่ะ วันนี้เพิ่งคุยกับเฮียไปเองอ่ะ ว้าว อุปกรณ์เยอะมากๆ อุ้ย ขอบคุณนะเฮีย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับ หนูได้ใช้แน่ๆแต่ว่า แอบเขินเหมือนกัน <laughs> ถ้าลองแล้วเสียงดังลั่นบ้านเงี้ยโอ้ยแต่มันยิ่งใหญ่อยู่นะเฮียบอกว่าชิ้นเล็กๆไงไหนบอกว่ามัน แบบ ใหญ่มากก็ว่าแล้วหนักอะไร ขอบคุณมากๆเลยครับ หนูจะได้ใช้แน่นอน เนี่ยเดี๋ยวเรื่องตั้งแต่คืนนี้แหละ <laughs> ก็ นั่นแหละเฮียไม่ต้องกลัวหนูไม่ชอบเลยเฮียบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากเฮียก็กลัวหนูไม่ชอบใช่ไหมแต่หนูอยากบอกเฮียอยากบอกเฮียว่าไม่ว่าเฮียจะให้อะไรหนูหรือว่าไม่ให้อ่ะ ไม่ว่าจะให้อะไรหนูก็ชอบอยู่แล้วใช่ชอบทุกอย่างที่เฮียให้นั่นแหละทุกอย่างที่เฮียเคยให้หนูก็เก็บไว้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ของชิ้นแรกและชิ้นนี้หนูก็จะเก็บไว้อย่างดีเลย แล้วหนูก็จะใช้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยครับ แกะเรียบร้อยแล้วชอบมากๆเลย เฮ้ครับ ก็ Happy New Year นะเฮีย ปีใหม่นี้เฮียกลับบ้านใช่ไหมกลับเชียงรายขอให้สนุกนะครับ แล้วก็เราจะกลับมาลุยกันต่อปีหน้าขอให้ปีหน้าปังๆเลยเย้ <laughs> ขอบคุณสำหรับไมค์นะครับ บ๊ายบาย